มาดูวิธีการเขียนสัดส่วนสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ มันก็มีอยู่สองลักษณะ แบบแรกคือ เอาด้านที่อยู่ในรูปเดียวกันหารกัน สมมุติเอา C ตั้งแล้วเอา A เป็นตัวหาร งั้นตัวตั้งก็ต้องเป็นด้านที่คู่กับ C ในอีกรูปหนึ่งด้านที่เป็นคู่กับ C นี่มันก็คือด้านที่ยาว Z เห็นปะ อ่ะงั้น Z ก็จะเป็นตัวตั้ง ตัวหารก็ต้องเป็นด้านที่คู่กับ A ด้านที่เป็นคู่กับ A ก็ยาว x ก็เป็น z ส่วน x c ส่วน a เท่ากับ z ส่วน x อย่างนี้พอมองออกไหมลูก อ่ะโอเค c ส่วน a เท่ากับ z ส่วน x อ่ะถ้าเอา b ส่วน a บ้าง เอา b ตั้ง เอา a หาร คู่ของ b ก็คือ y งั้น y ต้องเป็นตัวตั้ง คู่ของ a ก็คือ x ก็จะเป็น y ส่วน x b ส่วน a จะเท่ากับ y ส่วน x ถ้าเป็น b ส่วนด้วย c เอาด้านนี้ตั้ง เอาด้านนี้ตั้ง เอาด้านนี้หาร b ส่วน c งั้นคู่ของ b ก็คือ y คู่ของ z ก็คือคู่ของ c ก็คือ z ก็เป็น y ส่วน z นะครับ อันนี้คือลักษณะการเขียนแบบแรก ทีนี้ถ้าเกิดเอ่อเอาคนละรูปหารกัน อาจจะเป็นรูปใหญ่ตั้งหารด้วยรูปเล็ก หรือเอารูปเล็กตั้งหารด้วยรูปใหญ่ก็ได้ แล้วแต่ ตอนนี้ เจ้าความยาว เอ บี ซี ที่ลูกเห็นเนี่ย มันอยู่ในรูปใหญ่เห็นปะ แปลว่าตอนนี้กำลังจะเขียนเป็นใหญ่หารเล็ก ก็ต้องเอาสิ่งที่เป็นคู่กันมาหารกัน A มันคู่กับ x งั้น A ต้องส่วนด้วย x เออ ต่อไป B มันคู่กับ y B ต้องส่วนด้วย y นะ C มันคู่กับ Z อันนี้ก็ต้องส่วนด้วย Z เออ ทีนี้เราจะเขียนเป็น A ส่วน x เท่ากับ B ส่วน y เท่ากับ C ส่วน Z หรือจะเขียนเป็น x ส่วน A เท่ากับ y ส่วน B เท่ากับ Z ส่วน C ก็ เอ่อเลือกเอาครับขึ้นอยู่กับว่าเอ่อด้านที่อยากรู้นั้นเป็นด้านของรูปไหน สมมุติว่าถ้าด้านที่อยากรู้นั้นเนี่ยเป็นด้านของรูปใหญ่ เป็นด้านของรูปใหญ่คือเจ้าพวก A B C ก็เขียนสมการโดยเอาพวก A B C อยู่ข้างบนซะ เห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าด้านที่เราอยากรู้เนี่ยเอ่อสมมติว่าเป็นด้าน y แล้วกันนะเป็นด้าน y มันอยู่ในของรูปเล็กใช่ไหม ก็เอาพวกเนี้ยเอาพวก y เอาพวกที่เราอยากรู้ว่าเป็นตัวตั้ง เวลาเลือกเขียนเราจะได้ไม่ต้องมาสลับอีก เห็นไหมครับไม่ต้องมากลับเอาที่หลัง พอเข้าใจปะ เออเนี่ยหลักในการเขียนก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ